สวัสดีครับ ในฐานะที่ผมเป็นนักวิจัยด้านเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ยนะครับคำถามที่เจอเป็นประจำเลยก็คือ อนาคตของการศึกษาบ้านเราจะเป็นยังไงต่อไป วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ผ่านศาสตร์ที่เรียกว่า การวิจัยอนาคต แต่เดี๋ยวก่อนนะ ขอย้ำตรงนี้ตัวโตๆเลยว่า นี่คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ล้วนๆนะครับ ไม่ใช่การเปิดไพ่ดูดวง หรือการทำนายโชคชะตาแต่อย่างใด อ้าว ลองจินตนาการตามกันเล่น ๆ ดูสิครับว่า ห้องเรียนในอีกสัก 20 ปีข้างหน้าเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไงกันนะ จะมีเทคโนโลยีอะไรเจ๋ง ๆ เข้ามาอีกบ้าง แล้วบทบาทของคุณครูจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน เห็นไหมครับคำถามชวนคิดง่าย ๆ แบบนี้แหละ คือจุดสตาร์ทของการวิจัยอนาคตในสาขาของเราเลย สิ่งแรกเลยที่ต้องขีดเส้นแบ่งให้ชัดๆเลยนะครับ ก็คือความแตกต่างระหว่างการทำนายเชิงวิทยาศาสตร์ กับการดูโชคชะตา คือมันคนละเรื่องกันเลย การวิจัยอนาคตที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ย เราจะใช้วิธีการที่เป็นระบบ มีเหตุมีผล มองภาพรวม แล้วก็เชื่อว่าเราสามารถสร้างอนาคตที่ดีขึ้นมาได้ ไม่เหมือนกับการดูดวงที่มักจะอิงกับความเชื่อและโชคชะตาของใครของมันนะครับ และนี่ก็คือภาพรวมของเรื่องที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยว่า ศาสตร์นี้คืออะไร ไปดูเครื่องมือสองสายหลักๆ ทั้งสายคุณภาพ และสายปริมาณ แล้วจะเลือกใช้ยังไงให้เหมาะกับงานวิจัยของเรา และปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้าว่า แล้วอนาคตของศาสตร์นี้ล่ะ จะเป็นยังไงต่อไป เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย มาทำความเข้าใจแก่นของมันกันก่อนว่า การมองไปข้างหน้าอย่างเป็นระบบเนี่ย เขาทำกันยังไง จุดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือคำว่า futures ที่ต้องมี s ต่อท้ายเสมอ สังเกตไหมครับ เนี่ยแหละครับคือ keyword เพราะมันไม่ใช่การตามหาอนาคตหนึ่งเดียวที่ถูกต้องเป๊ะๆ แต่มันคือการศึกษาอนาคตที่เป็นไปได้ในหลากหลายรูปแบบ และหลายฉากทัศน์ เพื่อให้เราในปัจจุบันเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือ แล้วก็ตัดสินใจเลือกทางเดินที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราได้นั่นเองครับ ทีนี้มาดูเส้นทางแรกกันเลยครับ ก็คือวิธีการวิจัยเชิงคุณภาพ ซึ่งเป็นสายที่เน้นการใช้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ความเชี่ยวชาญของคนมาช่วยกันวาดภาพอนาคตให้เราเห็นกันชัดๆ หนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ของสายนี้ก็คือเทคนิคภาพอนาคตหรือ scenario ครับ ให้ลองนึกภาพว่ามันเหมือนกับการที่เรากำลังเขียนประวัติศาสตร์ของอนาคตขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเลย คือเราไม่ได้แค่บอกว่าปลายทางอนาคตจะเป็นยังไงนะ แต่เราสร้างเรื่องราวที่สมเหตุสมผลขึ้นมาเลยว่า เออ เราจะเดินทางจากจุดที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้ ไปถึงจุดนั้นได้ยังไง มีขั้นตอน มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และถ้าจะให้เจาะจงลงไปอีกนิด มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ นั่นก็คือการวิจัยอนาคตเชิงชาติพันธุ์วรรณนา หรือเรียกสั้นๆว่า EFR ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดยศาสตราจารย์โรเบิร์ต บี เท็กสเตอร์นะครับ มันคือวิธีการสัมภาษณ์เชิงลึก ที่จะดึงเอาภาพอนาคตจากมุมมองของผู้คนออกมาอย่างเป็นระบบระเบียบเลยครับ หัวใจของ EFR เนี่ยนะครับ คือการสร้างภาพอนาคตออกมา 3 แบบ คิดตามนะครับ เราจะเริ่มจากการถามถึงภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย หรือที่เรียกว่าภาพอนาคตเชิงบวก จากนั้นเราจะพลิกกลับด้านเลยครับ ไปถามถึงภาพที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะนึกออก หรือภาพเชิงลบ และสุดท้ายค่อยกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงว่า แล้วภาพที่เป็นไปได้มากที่สุดล่ะ น่าจะเป็นแบบไหน การทำแบบนี้มันช่วยให้เราเห็นขอบเขตของความเป็นไปได้ทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่ดีสุดขั้วไปจนถึงแย่สุดขีด เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะ ลองดูตัวอย่างงานวิจัยในบ้านเราเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2546 คุณสุภาวดีลิมไพบูลย์ได้ใช้วิธีการนี้แหละครับ สร้างภาพอนาคตของ e-learning ในโรงเรียนมัธยมที่เชียงใหม่ สิ่งที่งานวิจัยชิ้นนั้นฉายภาพไว้ในตอนนั้น ไม่น่าเชื่อนะคะว่าหลาย ๆ อย่างมันกลายเป็นจริงขึ้นมาแล้วในปัจจุบัน ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นถึงพลังของเทคนิคนี้เลยครับ ในการช่วยให้เรามองเห็นภาพอนาคตทางการศึกษาได้จริง ๆ เอาละครับ พักเรื่องของการใช้จินตนาการไว้สักครู่ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมาดูอีกเส้นทางหนึ่งกันบ้าง นั่นก็คือการวิจัยอนาคตเชิงปริมาณครับ สายนี้จะเน้นการใช้ข้อมูลและตัวเลขเป็นหลักฐานสำคัญเลย แนวทางนี้จะอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่จับต้องได้ครับ อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนกับการมองกระจกหลัง เพื่อคาดการณ์เส้นทางข้างหน้านั่นแหละครับ เราจะวิเคราะห์ข้อมูลในอดีต เพื่อหารูปแบบหรือ pattern บางอย่าง แล้วใช้รูปแบบนั้นในการฉายภาพแนวโน้มต่อไปในอนาคต ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยกับการพยากรณ์การเติบโตของเทคโนโลยี หรือปรากฏการณ์อะไรก็ตามที่วัดผลเป็นตัวเลขได้ชัดเจน กราฟรูปตัว S หรือ S-shaped growth curves นี่คือตัวอย่างสุดคลาสสิกของสายนี้เลยครับ มันแสดงให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากว่าการยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนะ มันมักจะเริ่มแบบช้าๆ ในช่วงแรก แล้วก็จะเข้าสู่ช่วงที่เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะค่อยๆ ชะลอตัวลงแล้วก็อิ่มตัวในที่สุด ซึ่งแบบจำลองทางคณิตศาสตร์หลาย ๆ ตัวก็ใช้หลักการนี้แหละครับในการพยากรณ์ และแน่นอนครับว่าในยุคดิจิตอลแบบนี้ เทคนิคใหม่ ๆ อย่าง Machine Learning ก็กำลังก้าวเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ เพราะว่ามันสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล แล้วก็หารูปแบบที่มันซับซ้อนมากๆ เกินกว่าที่มนุษย์เราจะมองเห็นได้ทำให้การพยากรณ์แนวโน้มต่างๆ เนี้ยมันมีความแม่นยำสูงขึ้นไปอีกระดับเลยทีเดียว เอาล่ะ พอเรารู้จักทั้งสองเส้นทางแล้ว ทั้งสายคุณภาพและปริมาณคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะเลือกใช้วิธีไหนดีล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาดูหลักการกันครับ ว่าจะเลือกเครื่องมือยังไงให้มันเหมาะกับโจทย์วิจัยเรา แล้วเราจะเลือกยังไงดี จริง ๆ หลักการมันง่ายนิดเดียวเลยครับถ้าเป้าหมายของเราคือการสำรวจความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่เรายังไม่เคยเห็น หรืออยากจะทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งว่าทำไมสิ่งต่างๆ ถึงอาจจะเกิดขึ้นได้ แบบนี้ให้เลือกวิธีเชิงคุณภาพเลยครับ แต่ถ้าเราต้องการพยากรณ์แนวโน้มที่มันชัดเจน หรืออยากจะรู้ว่าเท่าไหร่กันแน่ แบบนี้วิธีเชิงปริมาณก็จะตอบโจทย์ได้ดีกว่าครับ และไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนก็ตามนะครับ มีเคล็ดลับสำคัญอยู่ไม่กี่ข้อที่อยากจะฝากไว้ครับ คือเราต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนมากๆก่อนเลย ต้องใช้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ คือต้องเข้าใจบริบทแวดล้อมด้วย เพราะต้องไม่ลืมว่าอนาคตมันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศนะครับ แต่มันได้รับอิทธิพลจากปัจจัยรอบๆด้านเสมอ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เรามองอนาคตของเรื่องต่างๆ มาเยอะแล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันบ้างว่า แล้วอนาคตของศาสตร์แห่งการมองอนาคตเองเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรต่อไป สิ่งที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ในวงการตอนนี้เลยก็คือ แนวโน้มมันกำลังมุ่งไปสู่การผสมผสานวิธีการวิจัย หรือที่เรียกว่า mixed methods ค่ะ ลองนึกภาพว่าเราไม่ได้เลือกใช้แค่กล้องจุลทรรศน์เพื่อมองอะไรเล็ก ๆ หรือกล้องโทรทรรศน์เพื่อมองอะไรไกล ๆ อีกต่อไป แต่เรากำลังเรียนรู้ที่จะใช้มันทั้งสองอย่างร่วมกัน เพื่อให้ได้ภาพอนาคตที่มันทั้งลึกซึ้งในรายละเอียด และก็กว้างไกลในภาพรวมนั่นเองครับ และนี่คือตัวอย่างชั้นเยี่ยมของการผสมผสานวิธีที่ว่าเลยครับ เทคนิคที่เรียกว่า EDRFR ซึ่งนักวิจัยไทยอย่างท่านจุมพล ภูลพัตราชีวิน ได้นำมาปรับใช้ได้อย่างน่าสนใจมาก วิธีการก็คือ เราจะเริ่มจากการสัมภาษณ์เชิงลึกแบบ EFR ก่อน เพื่อที่จะได้ประเด็นสำคัญสำคัญที่หลากหลายมา จากนั้นเราก็นำประเด็นที่ได้ทั้งหมดเนี้ยไปสร้างเป็นแบบสอบถาม แล้วใช้เทคนิคที่เรียกว่า Delphi หรือ Delphi ไปสำรวจความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก เพื่อหาฉันทามติหรือข้อสรุปร่วมกัน เรียกได้ว่าเป็นการรวมเอาความลึกของ EFR เข้ากับความกว้างของ Delphi ได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับ จากทั้งหมดที่เล่ามาในวันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าการวิจัยอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่ช่วยให้เราสามารถร่วมกันสร้างสรรค์อนาคตที่เราอยากเห็นได้ โดยเฉพาะในแวดวงเทคโนโลยีการศึกษาของเราที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วมากอยู่ตลอดเวลา ผมก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดครับว่า แล้วโจทย์วิจัยอนาคตชิ้นต่อไปที่จะมาช่วยกันเปลี่ยนโฉมหน้าการศึกษาของไทย จะมาจากความคิดของใครกันครับ